สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ มาพบกับเอได้ที่ช่อง MaeFunMah พาเพลินนะคะ วันนี้นะคะแม่ก็พาเอนะคะ ไปซื้อของนะคะมาเพื่อที่จะเอามาจัดไว้ไปทำบุญวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้เป็นวันศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้นะคะแม่ก็พาเอไปซื้อของนะคะ พวกอาหารคาวหวานนะคะ พวกขนมหวานนะคะ เพื่อที่จะไปวัดวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ จะไปทำบุญนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้แก่ตาแก่ยายนะคะ วันพรุ่งนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล เอวาเองนะคะ ฮัลโหล เอวาเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแม่เอซื้ออะไรมาบ้าง ไปกันเลย มาดูกันนะคะว่าอาหารที่แม่เอจัดเตรียมไว้นะคะ ที่จะทำไปวัดวันพรุ่งนี้นะคะ
หาตองเขาเลย
ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
อืมเทศ
อันนี้อะไรบ้างนะคะคุณแม่
อันนี้สาลี่
สาลี่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
มะม่วง
มะม่วง
สับปะรด
สับปะรด
มันนึ่ง
มันนึ่ง
ฟักทอง
ฟักทอง
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
องุ่น
องุ่น
อ่าลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
แล้วก็อันนี้กอยค่ะ
กอย กอยคืออะไรคะ
อ่ากอยก็คือหัวหัวพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ใต้ดินนะคะ แล้วเอามานึ่งเป็นเป็นวิธีการนะคะ
โอ้ เหมือนมากค่ะคุณแม่เหมือนมาก
ค่ะ
เหมือนมาก
แล้วทีนี้อันนี้นะคะคือคือข้าวกระยาสากนะคะ
อันนี้ไหนคะ ค่ะ
อันนี้เนื้อหมูทอดนะคะ อันนี้ลูกชิ้นทอดอันนี้ปลาดุกทอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะคือข้าวแตนนะคะ
ข้าวแตน
ส้มโอค่ะ
ส้มโอ
แล้วก็อันนี้นะคะหยอดทองหยอด
ทองหยอดนะคะ
อ่าถั่ว
ค่ะ
อ่ารู้สึกถั่วอะไรนะเขาเรียกไม่ขนุน
เม็ดขนุน
ขนมชั้น
ค่ะ
อ่าขนมหม้อแกง
ค่ะ
อ่าข้าวโพดค่ะนะคะ
ข้าวโพด
แล้วก็ถั่วนะคะ
แล้ว คุณแม่จะไปทำอะไรต่อคะ
วันนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ จะเอาใบตองมาทำเป็นห่อๆไว้นะคะ เพื่อจะเอาไปเอาไปยายหรือเอาไปแจกที่วัดพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กับเจ้าบุญในคุณเจ้ากรรมนายเวรญาติกาของเราทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ
คุณแม่สวยมากค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ น้ำยังไม่อาบตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
น้ำยังไม่อาบตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
อันนี้นะคะก็คือหมากพลูนะคะหมากพลูนี่นะคะก็ทำให้ อันนี้ปลาตัวนี้นะคะ เป็นปลาอย่างดีนะคะ เนื้อปลาอย่างดีนะคะ กับไข่ปลารู้สึกจะเป็นปลาสลิดนะคะ เราจะใช้ห่อเป็นห่อข้าวใหญ่พวกนี้นะคะเอาค่ะ มาไปดูไปชมกันค่ะนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปตัดใบตองนะคะ แม่จะพาไปตัดใบตอง แม่ก็บุกป่าฝ่าดงนะคะ ไปตัดใบตองนะคะ นี่นะคะ แม่ก็มาตัดใบตองนะคะ เพื่อที่จะไปห่ออาหารวันพรุ่งนี้นะคะ ไปวัด คุณแม่ อยู่ไหนอะ <laughs> อยู่นี่นะคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะ
Sorry ass D J.
ไปค่ะ เราไปห่ออาหารกันนะคะ คุณแม่ดิฉันทุ่มเทมากนะคะ โอ๊ย ขาดหมดแล้ว ไปค่ะ แม่ก็เป็นคนตลกมากนะคะ ซึ่งแตกต่างกับเอที่เป็นคนเรียบร้อยมาก นี่นะคะ ใบตอง แม่จะมาห่ออาหารนะคะ คุณแม่ก็ เอาใบตองนะคะ มาห่ออาหารไว้ อันนี้ทำไว้ ทำไมคะคุณแม่
อ๋อเอาไปวัดค่ะ
ให้พระเหรอ
ไม่ค่ะเอาไปไว้ให้ เอาไปยายค่ะ เอาไปยายไว้แจกให้ คนที่เสียชีวิตแล้วนะคะแล้วก็ เจ้าบุญในคุณเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ
ใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ
ใส่ทั้งหมดนี้แหละค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาห่อห่อแบบนี้
ใช่
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะออกไปวัดกันนะคะ ไป ทำบุญนะคะ ค่ะ ตอนนี้เอกับแม่นะคะ ก็มาถึงวัดแล้วนะคะ วันนี้มาทำบุญนะคะ มาทำบุญ วันศาสตร์นะคะ วันศาสตร์ หรือว่าอีสานบ้านเอจะเรียกว่าทำบุญข้าวสากนะคะ เป็นเอ่อทำบุญขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ เดือนสิบนะคะ เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ต้องเป็นขนมกายศาสตร์คะคุณแม่วันนี้
อ่า เพราะว่านะคะสมัยเสร็จสมัยก่อนนี้นะคะเสร็จจากนาเนี่ยก็จะมีมีข้าว อันนี้เยอะนะคะพอข้าวเสร็จแล้วก็ ก็จะพากันเอาข้าวที่มันเป็นข้าวเปลือกนะคะเข้ามาคั่วคั่วเสร็จแล้วมันก็จะเป็นฟองๆออกมานะคะเก็บกากก่อนเสร็จแล้วก็เอามาทำน้ำตาลมาน้ำเชื่อมน้ำตาลแล้วก็กวนน้ำตาลให้เหนียวเสร็จแล้วเอามาลงใส่ข้าวตอกแตกนะคะแต่ตอนนี้ได้ข้าวตอกแตกแล้วเอาใส่ถั่วใส่มะพร้าวนะคะเสร็จแล้วเก็บไว้กินได้นานๆก็ถ้าทำเยอะนะคะก็ประเพณีของเราคือเอาไปเยี่ยมญาติญาติค่ะคือพ่อแม่พี่น้องของเราที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะ ได้กินแล้วเก็บไว้ได้กินได้นานทั่วถึงกันแล้วก็สืบทอดกันมาจนเป็นประเพณีทุกวันนี้นะคะ
ยายข้าวสากนะคะ พอตักบาตรเสร็จนะคะ ก็จะเอาข้าวสากนะคะ มายายนะคะ
อะไร ข้าวอย่างดีอย่างดีเลยปลานี่กับปลาย่างดีนี่เอ
โอ้ยยังดีก้ว่าเนาะ
ยนี่ปลาคอย่างดีที่พอละมา
เอวาชอบกินข้าวป่าค่ะ
อืม
บ้านอื่นมันกลางหลาย
อืมที่พอมากมากเนี่ยหา
เอากินอีแม่พอมาเด้ออีแม่อีพอ
หาอันนี้อยู่หา หาอันนี้แม่ค่ะหาหม่ำหายังกระบ้านเห็นเมื่อวัน พุ่นละถือเลขพุ่นละพอเอ้ยจะหาหม่ำมา หาสมหาหม่ำมาแล้วมาก้อย สารบาให้กินอาหารสุขภาพพัฒนา เอาน้องก็กินนมอืม
ยาย พ่อใหญ่คู่รุ่นพ่อใหญ่คู่ที่พ่อใหญ่คู่สุบันพ่อใหญ่คู่นุ่งแม่ใหญ่นันพ่อใหญ่บุญแสงมาเด้อมากินเด้อเถาไว้มา
เอาไม่ใหญ่หนูไม่ใหญ่เกี้ยนเด้อ
เอา
อ่าหมดแดดสักครู่หนูขาดยาสักครู่เด้อ
กินมาอยากเด้อเฮียนลูกลูกอยาก
พิสมัยยาสักครู่เด้อ อ่าถูกมาไปแจกมาเอาไปกิน
ทำไมต้องมาตามต้นไม้คะคุณแม่
อ่าคุณถามกันอย่างนั้นเนาะ คุณมาถามคุณครูคุณยายทำไมต้องตามตามแจกตามต้นไม้คะ
ทำไมต้องแจกตามต้นไม้คะคุณยาย
อ๋อเพื่อ คนญาติเราพวกที่ไม่มีญาติพวกอะไรเขามารับหมดละได้บุญหมดละ
อ๋อค่ะค่ะคุณยายค่ะ
อ่าอ่าได้บุญได้กุศลอันนี้เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของเราญาติโกโหติกาของเรา
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เชิญมากินเลยเนี่ย
ค่ะคุณยายค่ะค่ะ
อ่า ไว้ว่าคนลูกเว้ย
เจ้ากรรมนายเวรเด้อ แม่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อเคนแม่หนูป่าหมดอย่าสักพูดพิสมัยอย่าสักพูดเด้อเอวาหนูอย่าเล่น
<laughs> ที่ต้องเอามาแขวนไว้ตามต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะให้ เอ่อเกี่ยวพวกเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้ผีที่ไม่มีญาตินะคะ มากินด้วยนะคะ มารับส่วนบุญนี้ด้วยนะคะ แต่ละบ้านก็จะมา ยายข้าวสากไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต้องไปไหนนะ
กลับบ้านเอาไปเอาไปย้ายที่บ้าน
ไม่ใช่ เอาไปยายที่บ้านก่อนนะคะ เพื่อให้
เจ้าที่
เจ้าที่นะคะเจ้าที่เทวดานะคะ
เทพเทวดา ในบุญในคุณเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ ก็เอาไปยายที่บ้านเสร็จก็เป็นอันเสร็จพิธีของวันนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ไปเลย นี่นะคะ เราก็จะมายายที่บ้านนะคะ ให้เจ้าที่ ให้เจ้าที่นะคะ ให้เทวดาประจำบ้านนะคะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
ค่ะ คลิปหน้าเอจะพาครอบครัวไปที่ไหน ฝากติดตามเอด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้เอด้วยนะคะ บ๊ายบาย